กับน้องมีน้องกบด้วยนะ
เข้าไปกินสักหน่อยนะ
น้องกบ
หนูทำกับข้าวไว้รอแล้ว
แล้วก็น้อง Pim
เอาแม่เอาอุ้มหลาน เดี๋ยวหนูจะไปเตรียมข้าวให้ ให้ชินก่อน
ดูน้องกบดูน้องกบนี่ดูน้องกบนี่น้องกบน้องกบ ไม่ไรวันนี้อารมณ์ไม่ดีอะอารมณ์ไม่ดี
นี่ลูกเจ้าหรือ
เป็นลูกของน้อง Pim
อืม
อืม ไม่ใช่ลูกข้าหรอก
โอ้น่ารักจัง
น่ารักไหม สวัสดี พี่พี เอฟ ซี ทุกคนนะครับวันนี้ข้าจะมาหาเพื่อนชิน วันนี้ข้ามาคนเดียวน้อง Pim เขาไม่ได้มาเขาต้องดูแลน้องกบ และวันนี้น้องหลงเขาก็ไม่ว่างเขาไปเรียนกันวันนี้ข้าต้องมาคนเดียว วันนี้ข้าต้องไปรับท่านชิน เขาบอกว่าคลิปก่อนเขาบอกว่าข้าอยากไปเที่ยวบ้านบ้านเมืองของน้อง Pim ข้าก็ตั้งใจมารับเขาจะไปเที่ยวบ้านเมืองเขาเขาน่าจะขอพ่อแม่เขาแล้ว เออวันนี้ก็บรรยากาศดีมากนะและ เมื่อคืนก็ฝนตก แรงแล้ววันนี้ท้องฟ้ามันครึ้มๆ เหมือนฝนมันจะตกอีกรอบนึง เฮ้ยวันนี้เราก็ต้องไปแล้วไม่เสียเวลา พี เอฟ ซี ไปดีกว่า วันนี้ใครชอบข้าก็กดไลค์กดแชร์ให้ข้าและ น้อง Pim ด้วยนะครับ ข้าตั้งใจถ่ายคลิปให้ พี่พี เอฟ ซี ดูทุกคลิปเลยนะครับ พี่พี เอฟ ซี ข้าต้องไปหาท่านชินวันนี้เพื่อนชินเขาจะมาจะไปเที่ยวบ้านเมืองของน้อง Pim ข้าต้องไปมารับเขา เสียดายวันนี้ข้ามาคนเดียวน้องลงเขาไม่ได้มาด้วย ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มาก พี พี เอฟ ซี นี่ มาจากประมาณ ร้อยกว่าปีแล้วเขาบอกนะ คน ข้าก็มีโอกาสอยากไปเที่ยวหา บ้านของของเพื่อนชิน เพื่อนข้า ข้าก็ไม่รู้ว่าท่านชินเขารอข้าที่ไหนนะ ไม่รู้เขาอยู่ไหนนะท่านชิน เพื่อนชิน ของข้า เสียดายวันนี้ท่านชายเขาก็ไม่ว่างเหมือนกัน เขาเขาน่าจะอยู่กับท่านปู่ เขาน่าจะทำสิ่งอยู่เปล่าไม่รู้ ข้าก็ถือข้องยังไม่ค่อยเป็นนะ พี พี เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้ข้าด้วยนะ และน้อง Pim ข้าต้อง ต้องเลี้ยงน้องกบด้วยต้อง ช่วยน้อง Pim ทำทำหา ทำหากิน ข้าไม่รู้ท่านชินอยู่ไหน เดิน อืม ท่านชินอยู่ไหนวะทุกทีท่านชินเขาชอบอยู่ฝั่งนู้น วันนี้ไม่เห็นท่านชินอย่างนี้เลย อุ้ย นั่นไปท่านชินท่านชิน เพื่อนชิน เอ้ยอยู่นู้นอยู่นู้นพี่ เอฟ ซี เขารอข้าอยู่ มารอข้านานยัง
ข้ารอเจ้านานแล้ว
เออ ข้าขอโทษด้วยนะข้าวันนี้ข้ามา เกือบเย็นแล้ว
ข้ามารอเจ้าทุกวันเลย
เฮ้ย วันนี้เดี๋ยวข้าจะพา เพื่อนเพื่อนชินจะไปเที่ยวบ้านเมืองของน้อง Pim นะ
อืม
เอง จะไปข้าไหม
ไปก็ได้
และพ่อแม่เจ้าเขา พ่อแม่เจ้าเขาไม่ได้ว่าใช่ไหมเขาได้
ไม่
บอก ได้บอกพ่อแม่เจ้าอย่างว่าจะไปเที่ยวหาท่านพรหมอ่ะ
ข้าบอกแล้ว
อืม เราไม่เสียเวลาเราไปกันดีกว่าปะเดี๋ยวมืด ปะนำหน้าเลยท่านชิน เดี๋ยวข้า เดี๋ยวข้าบอกทาง แล้วพ่อแม่เจ้าและพ่อแม่เจ้าสบายดีไหมท่านชินทางนี้ท่านชินบ้านทางนี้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  เป็นข้ามา
อ๋อ นี่เหรอ
ใช่
พ่อแม่ข้าสบายดี
อืม และ และจะไปอยู่บ้านบ้านน้อง Pim กี่วันเหรอ ได้บอกพ่อแม่เจ้าปะ
ข้าบอกไปว่าสองสามวันเองข้ากลับบ้านเมืองของข้า
อืม นี่นี่คือหมู่หมู่บ้านของน้องพิมพ์นะ
อืม
เพื่อนชิน เราต้องเดินไปไกลอยู่นะอีกอีกไกลอะจากจากเข้าหมู่บ้านนี่ประมาณนี่อยู่ท้ายหมู่บ้านไงเราเราต้องเดินเข้าไปอีกไกล เดี๋ยว เดี๋ยวเรา มีร้านค้าอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวข้าซื้ออะไรให้เองกินก่อนนะกินเองน่าจะหิวแหละข้ารู้
ได้ได้
ที่นี่สวยไหมท่านชิน
สวยดี
บรรยากาศดีนะดีไหม
ใช่ใช่ดี
ใช่ปะ เราต้องเดินอีกไปไกลหน่อยนะ สิ
อืมดอกไม้สวยจัง
สวยนะนี่ดอกไม้สวยมากนะพี่ เอฟ ซี ท่านชินบอกท่านชินชอบ แต่ท่านชินอยากกินอะไรเปล่า
อ่าไม่รู้กินอะไรเลย
เดี๋ยวข้าพา พาอะไรไปให้กิน
ว่าอันนั้นคืออะไรหรือ
ไหน
นั่นแหละ
อันนั้นมันคือรถไงท่านชินเพื่อนชิน
อืม
ใช่ เองอยากขับเปล่า
มันรถเป็นแบบนั้นล่ะ
ฮะ
รถมันเป็นแบบนั้นนะ
มันไว้ขับไปไหนไปไหนก็ได้ เนี่ยท่านชินปะเดี๋ยวข้าพา พาเองไปร้านค้านะ
ทางไหนดิ
พี่พี่ เอฟ ซี ข้าจะพา เพื่อนชินมาร้านค้าให้ให้เขาซื้ออะไรกินก่อนแล้วก็จะเดินทางไปหาบ้านน้องพิมพ์นะนะ
อืม
บ้านน้องแฟรงค์ใช่ ท่านจะกินอะไรท่านท่านไปหยิบเลยนะท่านชิน ไป หยิบเลยจะกินอะไร พวกนี้มันเป็นพวกขนมนะ ท่านกินได้แหละ จะเอาไหน ไหนนี้เดี๋ยวข้าให้เดี๋ยวข้าให้เขา
อืม
นี่พี่จีท่านชินเขาจะกินขนมอย่างนี้ เขาจะลองกินดูว่ามันจะอร่อยไหม ไป ไปท่านชินเพื่อน เราก็เป็นนี่เราก็ซื้อพวกขนมให้ท่านชินแล้วนะเพื่อนชินแล้ว ไปเดี๋ยวข้าพาไปปั๊บแบงค์นี้ท่านชินเนี่ยเดินไปตรงเนี้ย ตรงไปเลยเออใช่
มาตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ นี่วันนี้ก็บรรยากาศมันครึ้มๆนะท่านชินฝนจะตก
อืม
ข้าซื้อ ขนม ให้ท่านชินแป๊บนึงนะชิมก่อนเลย
นี่มันช่างน่าขอบใจมาก
เปิดเปิดกินกันเลยกินก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยค่อยเดินทางไหม กินน้ำก่อนได้เลย ใช่
มีขนมอะไรหรือ
คือขนมน่าจะขนมแบบว่า ของสมัยก่อนนะ
อืม
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ข้าก็ไม่เคยกินเลย
ข้าก็ไม่เคยกินเลย เพื่อนชินกินก่อนก็ได้ อืม ข้าก็ดีใจนะที่เองมา ท่านชินกินก่อนก็ได้ เพื่อนชิน
นี่คืออะไรหรือนมอะไรหรือ
นมอะไรไม่รู้นะ น้องพิมพ์เขาให้ชากินเองลองกินเลยมันจะอร่อย อร่อยไหม
รสชาติอร่อยมาก ดูแบบ
ปีเปรี้ยวใช่ไหมเพื่อนชิน
ใช่
ป่ะเรากินเลยกินเกลือเข้าไป ไม่ต้องเกรงใจ
ที่บ้านข้ามีเป็นบ้านที่
เองอยากกินอะไรบอกข้าและบอก บอก คนรักข้าได้เขา มันนี่ไง
ที่บ้านน้องข้าไม่มีแบบนี้เลย
ไม่มีเหรอ
ไม่มี
บ้านข้ามี นี่ไงบ้านของ ในบ้านของ
ไปทางไหนหรือ
บ้านเดินข้างเดินมันมันไม่เดียว นี่นี่นี่จะถึงแล้วอีกไปอีกไกลหน่อย
อืม นี่เลยบ้านของน้อง
ใช่ใช่
แล้วนั่นคืออะไรหรือ
ไหน อันนั้นมันคือน่าจะเป็นรถของของเก่าน่าจะเก็บเก็บของเก็บอะไรน่าจะเอาไปขายข้างล่างเพื่อนชิน น้องพิมพ์บอกข้า น้องพิมพ์สอนข้าว่าอะไรอย่าง ใช่ ใช่ที่เนี่ยแหละ
อันนี้คืออะไรเลย
มันคือถังขยะเพื่อนชิน
กินได้ไหม
มัน ทิ้งได้เป็นสกปรก
อืม
แล้ววันนี้คนเยอะมากนะ ไป
ไม่เหมือนบ้านเรา
พี่เอตีนี่เอ้ยแม่อยู่ พิมพ์
อ้าวท่านชิน
ข้าพาท่านชินมาเพื่อนชินมาด้วย
พี่ภูมิไป
แม่ว่าดี
พี่ภูมิไปรับท่านชินมาเหรอท่านชินทานข้าวยัง
ครับกินแล้ว
เอ้ยแต่ว่าหนูทำกับข้าวรอแล้วนะ
นี่ แม่กับน้องมีน้องกบด้วยนะ
เข้า เข้าไปกินสักหน่อยนะ
น้องกบ
ได้ได้ได้
หนูทำกับข้าวไว้รอแล้ว
ไหนก็น้องพิมพ์
เอาแม่เอาอุ้มหลาน แล้วหนูจะไปเตรียมข้าวให้ ท่านชินก่อน
ดูน้องกบดูน้องกบนี่ดูน้องกบนี่น้องกบน้องกบ ไม่ไรวันนี้อารมณ์ไม่ดีอะอารมณ์ไม่ดี
นี่ลูกเจ้าหรือ
เป็นลูกของน้องพิมพ์
อืม
อืม ไม่ใช่ลูกข้าหรอก
โอ้น่ารักจัง
น่ารักไหม เองกินอะไรยังเองเองกิน
ข้ากินมาแล้ว
เดี๋ยวข้าพาเองไปกินข้าวดีกว่าปะเข้ามาได้ เดี๋ยวข้าเปิดให้เพื่อน นี่ข้าเปิดให้ ปะเพื่อนชิน
นี่คืออะไรหรือ
มันคือหมาของของแฟรงค์
อืม
ของเป็นของพี่ของน้องพิมพ์ไง
อืมข้า
นี่ไปปะ
อ่ะท่านชิน
ไม่เห็นเลย
มานั่งกินนี่ปะ
นี่นี่นี่ท่านชินนั่งตรงนี้ นี่นี่
ที่บ้านมันรกหน่อยนะเพื่อนชินเองกินได้ไหม
แต่ว่าแต่ว่าเมื่อกี้กวาดถูไปแล้วนะเด็กเด็กมันเล่น
ใช่ใช่
นี่เดี๋ยวกับข้าวให้
ใช่ เดี๋ยวข้าเด็ด
น้อง น้องเจ้าไม่กินหรือ
ข้ากินแล้ว
อืม
เองกินเลยเพื่อนชิน อืมเดี๋ยวข้าตั้งกล้องก่อนนะเป็นข้าก็ตั้งกล้องไม่ค่อยเป็น ข้าก็ตั้งจะพยายามตั้ง เองไม่ต้องเกรงใจกินเลยว่าไงนะ
น้องหลงอ่ะ น้องหลงไปไหนหรือ
น้องหลงเขาไม่อยู่
อืม
นี่
วันนี้เขาจะไปเรียน
อืม
นี่ท่านชินทานข้าวเลย
ใจมาก
นี่
น้องพิมพ์ก็นั่งนั่งคุยกับเขาได้นะ
พี่บอม นั่งคุยก็ได้
โอเคโอเคได้
เดี๋ยวให้ท่านชินเขาทาน
เองกินเลย
ข้าวก่อน
เองไม่ข้าไม่กินพวกเนื้อสัตว์เนื้อนี่เดี๋ยวข้าเอ้ยน้องพิมพ์เดี๋ยวข้าไปอุ้มน้องกบไปนะ
อืม
ได้ได้ พี่ผมบอกว่าจะไปรับท่านชินหนูก็เลยเตรียมกับข้าวไว้
อืม
เดี๋ยวท่านชินลอง
ขอบใจเจ้ามาก
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
อืมนี่เจ้าทำหรือ
ใช่อ่ะ
อืมอร่อยดี
อร่อยไหมคะ
อร่อย
งั้นท่านชินทานตามสบายเลยค่ะ
ได้ได้ได้
นี่ข้า ไปรับน้องกบมา น้องกบอยู่กับแม่เมื่อกี้ใช่ไหม
พี่พรมประตูปิดดีๆ เดี๋ยวน้องโมจิกับน้องกิมจิจะออก
จิมจิใช่ใช่น้องแมวใช่ไหม
ใช่
นี่ข้าต้องไปอุ้มน้องกบมา
นี่
นั่งหาเพื่อนข้า นี่ <coughs> นี่คือเป็นลูกของข้า
นี่ท่านชินนี่คือลูกของหนูเอง
ใช่เป็นลูกของน้องพิมพ์ข้าแล้วข้าก็ต้องเรียกเขาเป็นลูก
น่ารักดีนะ
อืมเขาเหมือนเขา ไม่เคยเห็นนะน้องพิมพ์
ใช่
เหมือนแบบตกใจ
น้องกบไม่เคยเห็นไงก็เลย
อืม
ก็เลยแปลกตา
ใช่
น่ะน่ะน่ะ
ไปไหนจะไปไหน จะไปไหนคะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยนั่งดีแล้ว นั่งดีแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวน้องกบจะไปจับแกงนะ
ใช่เดี๋ยวมันเผ็ด นี่ใครมัดหัวจุกนี้ไว้ให้อ่ะน่าเกลียดน่าชังจัง
อ๋อ พี่พี่เพชรมัดให้นี่นี่นี่
อ๋อพี่เพชรเหรอ
ใช่ นี่
นี่เขามัด
ดูดูดูพี่พีเอซีผมมีนิดเดียวพี่พี่เพชรมัดจุกให้น้องน้องกบ
มัดจุกด้วย
นี่ก็เป็นกับข้าวที่เราเตรียมไว้ให้ท่านชินนะคะก็เป็น
กินเลยกินเลย คุณชิมกิน
แกงปลาหนินนะ
อร่อยไหมคุณชิมเยอะๆเลยนะ
ได้ดี
ไม่ต้องเกรงใจเองอยากเองอยากได้อะไรบอกข้าเดี๋ยวข้าจัดเตรียมให้ กบ
วันนี้แล้ว
หาแม่แม่
มา
หาแม่พิมพ์เรื่องแม่พิมพ์ได้ยินเนาะ
วันนี้แล้ว
จะปาหาแม่พิมพ์บ้าง
มาหาแม่แม่แล้ว
จะไปเหรอเออเอาไม่ได้เอาไม่ได้เผ็ดนะ เผ็ดนะเอาไม่ได้นะ
น้องกิมจิของเรา
แล้วเจ้าไม่กลับไปหาท่านปู่บ้างหรือ
ข้าเหรอ
ใช่
ข้าอยากไปแหละ ตอนนี้ข้าไปไม่ได้
อืม
ข้าต้องดูน้องกบด้วย เวลาน้อง Pim ไปที่ถ่ายคลิป น้องกบก็อยู่กับใครไม่ได้ไง ชอบร้อง ใช่ไหมน้อง Pim
ใช่
ข้าก็ต้องดูเขา เขาชอบ มันน้องกบชอบติดข้า ไม่ค่อยติดแม่เขาหรอก
อืม
ดูดูดูทำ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 เจ๊
ท่าน ท่านปู่ก็บอกให้เจ้าไปเที่ยวหาเขาบ้าง
อะไรอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูพ่อนี่
พี่ผม นี่พี่ผมเนี่ยก็ ก็เลี้ยงน้องกบ
พ่อนี่ก่อนแล้ว
จนน้องกบเนี่ยติดพี่ผมแล้วนะ
ใช่ ใช่
ตอนนี้น้องกบไม่ค่อยติดน้อง Pim ละ
จะกระป๋องไม่เอา ไม่กินทิ้งกัน ไม่เอา กินเลยเกรงใจ
แล้วจะกินข้าวหรือยัง
ข้าเหรอข้ากินแล้วจริงๆใช่ อืมอะไร อะไรน้องกบครับ น้องกบครับ มันไม่ได้มันเพศมันเลอะ
นี่น้องกิมจิของเรา
ใช่ของของใครนะ
อ่าพี่เพชร
ของพี่เพชรใช่
น้องกิมจิ น้องเนี่ยเพิ่งจะได้สองเดือนนะ
แย่อีโอ้โหขี้มูกโป่งเลยดูฟันดิดูฟันดิดูพี่ดูฟันดิฟันขึ้นแล้วนี่ โอ้ยจะร้องเออไม่เอาไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
เดี๋ยวเรา
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้เพื่อนชิน
น้องกบมานี่เร็ว
กินข้าวก่อนได้น้องพิม
ได้ได้ได้ น้องกบมานี่เร็ว
เออจะไปเดียว
พี่พุ่มจับไว้นะ
จะไปอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวน้องกบเนี่ยจะไปจับแกงของท่านชินอีก
ไปหาน้องกบง่วงนอนเหรอ เพื่อนชินอาหารอร่อยไหม
อืมอร่อยดีข้าขอบใจมากสำหรับมื้อนี้
อืม ข้าตั้งใจทำให้เองเฉพาะ
อืมข้าขอบใจมาก
วันนี้เพื่อนชินเขาจะมานอนสองสั้นวันนั้นน้องพิมพ์
ได้ได้
นอนนอนได้ไหม
ได้หนูหนูบอกพี่แฟงไว้แล้ว
อ๋อโอเค
โอเคงั้นเดี๋ยวท่านชินไป
อืม
พักก่อนไปพักอืมเดี๋ยว
พักเถอะเดี๋ยว
ไป
เดี๋ยวคลิปเราก็มีเพียงเท่านี้นะคะ
ใช่
ก็เดี๋ยวเราจะให้ท่านชินเนี่ยเขาพัก เดี๋ยวเขาเดินทางมาไกลนะก็ถ้าพี่ๆคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะบ๊ายบายน้องกบบ๊ายบายก่อนเร็ว
ใช่
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย